สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ
อิกกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บอยผู้พาไปสเกิร์ต
มาขี่มอไซค์จ้ะ
มอไซค์บัตรคอนทรายบัตรคอนทรายเจ๊
อยู่ไหนจ๊ะ
เจ๊เจ๊
เอา
เอาไฟขึ้นอ่ะ
ไฟคือดับ
แม่ออกมาหน้าโรงเรียนดิ
อาจารย์ประจักษ์ชัยมีการเกริ่นแล้วนะคะ หมอลำกรแรกในประเทศไทยที่ยกกองไปถ่าย เอ็ม วี ที่เกาะเสม็ดนะคะ ทุ่มงบ ห้าแสน เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อาจารย์ บิ๊กภูมิลินทร์นะคะ ได้ส่งเพลงมอบให้กับอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้วนะคะ คงจะไพเราะมากๆเลยนะคะ แอดก็อดใจรอเพลงนี้มากๆเลยนะคะ เอ็ม วี ไม่รู้จะออกมาแนวไหนนะคะ แต่เป็นหมอลำนะคะ หมอลำกรนะคะ ซึ่งเข้าทางกับอีหลาโยกิของเรามากๆเลยนะคะ มาเส้นทางของหมอลำนะคะ เพลงนี้คงจะเหมาะกับน้องมากๆ แล้วก็คงเป็นเพลงที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะ อยากจะฟังกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ อดใจรออีกนิดนึงนะคะ อาจารย์ประจักษ์ชัยเกริ่นมาขนาดนี้นะคะ แล้วเพลงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คงจะอีกไม่นานก็จะได้รับชมกันแล้วนะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆจากอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ และก็น้องยูกิเพ็ญผกานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ